เพื่นที่เอิร์ดแล้วกันครับครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับนี่ไงงานพารที้ยังไงบ้างลูกค้าฟันเช็คเน็กซชัวร์งานลูกค้าสำหรับงานวันนี้ก็มีชื่อว่าฟันเช็คเน็กซัวร์นะครับผมอเป็นเป็นแคมเปญของเสียสดายครับก็รู้สึกยินใจที่ได้มาวันนี้เพราะว่าได้บอกต่อสิ่งดีๆให้กับทุกคนด้วยใช่ครับเช็คให้ชัวร์ไม่ต้องกลัวเสียฟันครับนี่เห็นกินกันโ ใช่คือเป็นการแบบคือจริงแล้วในงานเนี่ยจะมีให้ทดสอบในการว่าเสี่ยวฟันไหมคือใช่กินในตีมแล้วก็กินแบบของเปรี้ยวร้อนใี่ครับไอติมจะเป็นของเย็นก็จริงตอนแรกคุยกับพี่นิวว่าอยากจริงจังนะเธออยากจริงจังนี่เกมแรกโอ้โหหมดคนไใยแต่ว่าพอดีพี่อาร์ตพี่พิกรณเนี่ยเขาบอกว่าแบบเราเป็นตัวแทนของชาวโลกในการทดสอบการเสี่ยวฟันเราก็ต้องแบบทำให้ดูว่าแบบเฮ้ยถ้าเกิด เหตุการณ์จริงตอนที่เรากินอย่างก,การะตากกระมเนี่ย <c oughs> มันจะแบบเกิดการเสียวฟันไหมถ้าเกิดเราใช้ผลิตภัณฑ์เซนสุดายแล้วงงเฮ้ยไม่เป็นอะไรไม่เป็นอะไรเลยไม,ไม่ไม่มีอาการเสียวฟันใดๆทั้งสิน้นนะครับในฐานะของพิสเตอร์ด้วยมับบนจะแป็นๆว่าที่ดีใจมากเพราะว่าทุกๆคนเห็นเขาใช้ห <c oughs> เห็นเขาใช้เ uh, อ่อโปรดักต์ของเซนสุดายรู้สึกว่าปลื้มใจมากเห็นเขาแบบแท็กมาในโซเชียลอะไรเงี้ยแล้วยิ่งเราเองเนี่ยเราเป็นผู้ใช้จริงแล้วก็เป็นผู้ประสบภัยจริงก็คือแบบเรามีอาการเสียวฟันจริงๆอย่างเงี้ยรู้สึกว่า ครับครับออรู้สึกว่าเฮ้ยเราดีใจที่มีคนใช้โปร duct เราเป็นพรีเซนเตอร์ครับอืมขอสามคำถามภาพของงานนะคะครับผมให้พูดถึงงานวันนี้หน่อยเ่องต้องเปลียนอไรครับสำหรับงานวันนี้ก็ผมรู้สึกว่าดีใจมากๆที่ได้มานะครับได้มาบอกได้มาบอกต่อสิ่งดีให้กับทุกคนก็คือ,อยาสีฟันเซนโซได้เนี่ยมีสูตรมีหลายสูตรมากอย่างเช่นผมเองเป็นพรีเซนเตอร์ของไล่โปร duct มัลติแคร์นะครับรลดอาการเสียวฟันอย่างอย่าง ที่ของพี่เตที่พี่เตตอนนี้คือความรู้สึกที่รุนใช่ครับแต่ว่าของพี่เตคือก็เป็นตัวแทนแล้วกันนะครับก็ของพี่เตเป็นสิ่งสืบค้นสุดดานะครับผมเซนซิทิวิตี้แห่งกรรมนะครับก็เป็นแบบเอาลดการเสี่ยงฝันเหมือนกันนก็ดูแลแบบตัวเมือกตัวอะไรอย่างนี้ด้วยครับซึ่งภาพลงงานวันนี้ก็รู้สึกว่าก็สนุกครับเหมือนแบบได้มาเจอแฟนๆแล้วก็เป็นกันเองอะไรอย่างนี้ครับเราก็มีป๊อปอัพให้เมียให้ให้ทุกคนได้มาเช็คอาการเสียงฝันกันด้วยนั่นคือตรงด้านนี้เลย แล้วสไตล์ของการกินของเรามันเสี่ยงอะไรกับพี่หนุ่มด้อืมสไตล์การกินของพี่หนุ่มเป็นยังไงบ้างจริงๆผมกินเป็นคนกินเยอะครับแล้วก็กินเชื่อกินเยอะกินอาหารค่อนข้างเร็วครับก็จริงๆก็อาจจะเป็นหนึ่งปีหนึ่งปัญหาก็เราอาจจะต้องแบบเคี้ยวอาหารมันช้าขึ้นอะไย่า้ยก็นอนกัดฟันด้วยเห็นบอกใช่นอนกัดฟันด้วยใช่เพื่อนเพื่อนบอกคุณมืนีใช่นอนกัดฟันเลยต้องใส่เขาเรียกว่าแบบไนกัตไนกัตว่าสปินที่แบบเป็นตัวแบบฟิลแบบอะคริลิกที่แบบครอบฟันเราแล้วทำให้มันแบบ เวลานอนกัดฟันก็คือกัดอะคริลิกซึ่งอะคริลิกมันจะแบบมีค่าความแข็งที่มันน้อยกว่าฟันเนี่ยมันก็เหมือนแบบไปขูดเนื้ออะคริลิกแท็นี่จะมาขูดเนื้อฟันเราใช่คนระับส่วนผมเองก็เป็น,นคนที่มีอาการเ,ออเสี่ยวฟันมาก่อนตั้งแต่มัธยมอะไรเงี้ย <c oughs> พอเราได้ลองไปหาหมอแล้วหมอเขาก็แนะนําให้ใช้ยาสีฟันเซสได <c oughs> คือเป็นคิดมันตรงจุดจริงๆคือ,อยาสีฟันสูตรที่มันเกี่ยวกับโรคาการเสี่ยวฟันจริงๆอ่างเงี้ยอาการเสี่ยวฟันก็ดีขึ้นเรื่อยๆภายในสองสัปดาห์เขาบอกว่าภายในสองสัปดาห์ใช่ครับ ฝฝาากกยังไงก็ฝากเซรโซดาด้วยนะครับผมมีหลายโปรดักต์มากอย่างที่ผมเองเป็นพิซึเตอร์ไลน์โปรดักต์ของสูตรมัลติแคร์นะครับผมอยากให้ทุกคนได้ลองใช้แล้วก็ลองเช็คฟันตัวเองดูว่ามีอาการหรือเปล่าถ้าถ้ามีอาการต้องรีบแก้เลยนะครับผมฝากด้วยนะครับเซรั่มโซดาครับ เอาติ้งเลยเอาเต้นะเอาติ้งเอาติ้งก่อนแล้วที่ก่อนเป็นไงบ้างเอาติ้งก็จริงจริงก็เมื่อวานในรายการไลฟ์เขาบอกก็จะมีแบบพวกแบบภาพบรรยากาศภายในงานอะไรอย่างเงี้ยครับใครแบบยังไม่ได้แบบไม่ได้ดูภาพไม่ได้ดูอะไรก็สามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับใช่ครับก็จะแบบมีภาพเขาเรียกว่าแบบเป็นเบื้องหลังที่แบบมาจากทางทีมงานเองถ่ายว่าไม่ไม่ได้แบบมีใครเข้าไปถ่ายใช่ไหมก็เป็นของแบบเบื้องหลังเขาเรียกว่าเอ็กซ์คลูซีฟเหมือนกันแบบเป็นแบบถ่ายทุกคนอะไรอย่างเงี้ยครับอืมแล้วก็ เออถามว่าเป็นไงบ้างจริงก็สนุกตามธรรมเนียมของเราเนาะ,ะก็แบบปกติก็มีการเดินพาเลทน,นะ,ค,ะครับอ๋อคือคอนเทนต์จะเริ่มตั้งแต่ตอนแบบเดินทางเลยคืออยู่บนรถบัสการอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไปจนถึงเป็นพาเลทแล้วก็จะมีแบบแบ,บ่งสีแบ่งอะไรกันนะครับปีนี้นอยู่สีอะไรเอออยู่สีฟ้าเป็นยูเรนัสครับคือปีนี้จะแบ่งเป็นดาวเพราะว่าเป็นอัพเป็นโบฟใช่ไหมมันก็แบบการมองเห็นบนบนเลยของผมเป็นอยู่นนสีส้มครับวีนัสวีนัส ก็สนุกดีเวลาไปเที่ยวอิ้งเราได้เจอแบบเพื่อนๆที่เราแบบว่าน้องๆที่เราไม่เคยเจออะไรอย่างเงี้ยเด็กใหม่เด็กเก่าใช่เพราะว่าจะมีแบบเด็กใหม่มาแนะนาตัวด้วยแล้วก็จะมีโอกาสได้แบบคือคือบางทีอ่ะเราทํางานกันเองจนแบบมีแค่ไม่กี่คนที่เจอกันวนเวียนวนเวียนจนแบบ ไม่ได้เจอน้องๆที่แบบเพิ่งเข้ามาหรือว่าอะไรเงี้ยคือผมรู้สึกว่าก็เป็นโอกาสที่ดีจะแบบทำความรู้จักกับน้องๆเด็กใหม่ๆอะไรเงี้ยครับคิงกันเก่งด้วยเนาะแต่ละทีมโอ้น่ากลัวมากขนาดนั้นเนี่ยากลัวนะมากเรื่องการแต่งตัวเอาติ๊งนี่คือแบบทุกคนจริงจังจริงจังยอมกันไม่ได้เลยจริงๆยกเว้นนิว เป็นมีม e ีเอาแบบทีมนี้คือทีมมาลอยมาทีมทีมนี้ทีมนี้คือแบบอะไรก็ได uh. uh ้ท okay. um, okay. ี่ลอยอยู right ่บนฟ้าเพราะว่า up and the burst ของคู่ของคู่ของนี่เป็นยังไงลอยมายังไงของผมเนี่ยของเตยแบบเป็นหน้าลอยแต่หลายๆคนแบบหลายๆคนแบบไอ้นี่ดูไม่ออกเพราะว่าตุ่ตุแต่งหน้าลอยอยู่แล้วไม่ใช่ตุ่ยหน้าก็ลอยอยู่แล้วคนดูไม่ออกก็เลยต้องออกมาเคลมตัวเองว่าเอ้ยนี่คือแต่งเป็นทีมหน้าลอยนะไม่ได้ตั้งใจทำให้หน้ามันลอยใช่ ผมแต่งเป็นท้องฟ้าท้องฟ้าเหรอใส่เสื้อสีฟ้าแล้วก็มีก้อนเมฆจบแค่นั้นจบบส่วนผมเป็นแต่งเป็นแสงอุศาครับคือจะเป็นอนิเมะนิดนึงเป็นในเรื่องของนารูโตะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วเฟิร์สกับมิกเก็ตเป็นคนที่จะคิดอยากแต่งขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมว่าไอ้มิกก็ตเลแสงกุศลมันบินบนท้องฟ้ายังไงมันแค่วิ่งวับไปวับมาไงเรามองขึ้นไปอ๋อแสงอุาอยู่งบนอ๋อฟิลนั้นฟิลนั้นก็แถมไปได้เนาะจะพูดอย่างนี้นะโอเคโอเค รับประมาณนี้เราให้ไฟที่สุดอเท่านี้อะไรที่ผมเป็นรนที่สุดจะเป็นของทีมงานครับจะมีทีมหนึ่งที่มันแบบแต่งเป็นไฟกินรีครับซึ่งแบบเสาไฟกินาลีถามว่าจะเสร็จเมื่อไหร่ไม่ใช่เสาไฟกินาลีที่เป็นเสาไฟกินาลีครับเป็นสีทองแต่งเป็นสีทองทั้งทีก็มีที่แล้ว่เขาแต่งเป็นอะไรนี่เป็นภาพขาวดำหรือเขามีทีมของเขาเป็นทีมแบบโปรดักชันเขาจะแบบแต่งเป็นแบบ ทีมเขามันมีมันเก้าคนแปดคนใช่ครับเขาชนะมาแล้วสองปีแล้วก็ปีนี้เขาก็ชนะอีกซึ่งก็คือแบบคือผมไปถามเบื้องลึกเบื้องหลังแล้วก็คือของรางวัลเนี่ยได้รางวัลที่หนึ่งนะครับได้รางวัลมาเยอะขนาดรางวัลมูลค่าแปดพันบาทแค่นั้นใช่แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าจ่ายไปหมื่นสองตอนนี้ขาดทุนสะสมมาสามสี่ปีแล้วก็คือขาดทุนสะสมเรื่อยๆเดี๋ยวรอรอปีนี้กำไรก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาประกาศมอีกร่อนหนึ่งใช่ อแล้วในเวลาศิลปินด้วยกันนะเราเราเราให้ใครเป็นที่หนึ่งให้ใครถ้าความหลุดนะให้ให ok> ้เออให้ยัยมากมันมากินหลุดไปแบบหลุดหลุดโลกไปเลยทีเนียเลยอ่ะ เพราะเขาว่ามีความครีเอทอะไรเงี้ยเป็นเป็นซูเปอร์แมนที่อยู่บนท้องฟ้าแล้วอยู่แบบนานมากแล้วจนแบบสภาพขาดหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเอิจริงเขาชอบเขาชอบแต่งอะไรแบบแบบนี้แหละเพราะมีที่มันเป็นกอลัมก็คือแต่งที่ไรก็จำไม่ได้ทีว่าอะไรที่มาทุกคนมีแต่จะแต่งแบบเป็นเท่ๆหล่อๆนนี่ฉีกแบบนี้เลยเือนเขาคนตลกอาโดนอาโดนก็ตอนแรกก็นึกว่าแบบนึกว่านายจะไม่พอใจแต่นายชอบจอยเวอร์ ถึงขั้นกับลงไอจีม pues ุ้งเหมือ nah. นกันคุณฐาโถ่คุณฐานดูรักไอ้นี่กันมากเลยสนุกสนานกันมากเลยใช่แต่วันเลยรับไปเต็มๆความในแต่วันน่าจะผมว่าทีนี้ยังไม่ได้ไปอัปเดตครับเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปอัปเดตเดี๋ยวไปดูอีกทีครับแต่ว่าอาจจะเป็นแบบผมเดานะอาจจะแบบการเล่นน้ำเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วแบบมีคนป่วยมีคนมีคนป่วยบ้างอะไรอย่างเงี้ยผมเห็นเห็นอยู่เห็นมาบนไีจีสตอรี่ไพ่ขาดเจ็ดสิบเก้า อ๋อเตยตะวันใช่ไหมใช่ตอนนี้เห็นว่าพ yeah. yeah. uh. ุ the ่งขึ้นไปทำนิวไฮแล้วครับเขาหาเพื่อไหร่แล้วเอลมีเขาหาเมื่อไงกันมีมีโทรไปแล้วครับแต่ก็ยังคุยดูเรื่องอยู่ครับผมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่โปรตีนเพราว่ารู้สึกว่าก็คือมีมีไข้ครับมีไข้แล้วก็มีแบบอาการแบบเขาเรียกว่าอะไรอาจจะติดเชื้ออะไรเดี๋ยวผมแว๊บในอีกทีหนึ่งใช่แต่ว่าเขาบอกว่าอ่ออะไรนะเดี๋ยวรอให้ทางผู้จัดการนะครับเป็นคนตอบคำถามนี้ขอเรียนเชิญครับคุณแจ็คครับ แจ่งอยู่ไหนกัแต่วันนี้จะหนาเป็นพิเศษใ่เพราะว่าเธอมาแทนเขามันจะรู้ว่าเขามาเสียบงงใช่มาเสียบไม่ใช่ไม่ใช่มาผ่านการมาผ่านการก็คือว่าเป็นงานช่วยกันแหละเพราะว่าพอดีเพื่อนป่วยไหมก็เขาก็ถามว่าผมเดินมันลู่อยู่เลยมแกเลยถามว่าเตรียมตัวทันยังไงเดินมันรู้วิ่งอยู่เลยเขาก็โทรมาบอกว่าพอดีคุณเตยตะวันป่วยครับมาแทนได้ไหมอะไรอย่างนี้ครับ ก็หัวเออได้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 ไปได้ครับแต่นี่ก็เขาก็พึ่งอยู่เหมือนกันนั่นนะต้องเร่งมากใช่ชุชๆดีแล้วสามปีแล้วอ่ะเตรียมตัวมาดีมาดีมาดีพี่ชายเป็นนักกรรมการแข่งขันเมื่อกี้เมื่อกี้กระทุ่มเทมากใช่น่าจะตาพิเซนเตอร์เขาบอกแล้วว่าเขาจะเป็นคนต่อไปเป็นคนชอบกินไอติมครับคนชอบกินไอติม คุณเตยเขาต้องหวั่นไหวตรงนี้ครับใช่นะไม่หวั่นหวั่นเนอะผมบอกแล้วว่าสันกนอะไรนะจะไม่อยากพูดเองครับแต่ถ้า้าตอบเราไดียินดีดีเพราะว่าในแคตต์แอรีนี้ยังไม่มีครับย้อก็ไปเรื่องออฟฟิศหน่อยไ นี่ไงคนนี้พี่ถอดี่นิวถอดผมมาเข้าไปอยู่กับเขายังไงก็ไม่รู้คือตอนแรกอะแค่ไปเว้เล่นว่ายน้ำกันแต่ว่าพอดีเห็นโอมใช่ไหมโอมนี่แบบขุณนแบบโอ้โหแน่นมากโอมจอรจก็คือแน่นแล้วฟอสโอมจอดฟอสอ่ะเขาเดินเล่นกันอยู่สาคนผมก็แบบเออพอดีก็เดินเดินไปปุ๊บอะไปยืนคุยคุยคุยสักพักหนึ่ง เฉลามเอสก็เดินมาโอ้โหทีนี้คือแบบมีแต่คนแบบคนโด้วยเอ้าพูวินเอออูวินะไรอย่างงี้คือแบบมีแต่คนโกรธก็แบบเหมือนกันแต่ละคนฟิตมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยนะไม่ไม่ไม่ทุกคนเขาแบบดูแลสุขภาพตัวเองอยู่แล้วครับพูซารู้สึกผิดเลยไม่เออนี่เขานีตลอดเวลาอยู่แล้วผอมลงผอมลงผอมลงใช่เลยผอมแล้วคนที่เล่นอะไรนะใครแทบสูดอะไรนะใครแทบสูดแต่ละคนเออใครแทบสุดเหรอครับจริงๆก็ น่าจะหุ่นเตตะวันนะโหนี่เขาอะไรก็เตตะวันเตตะวันอะไรหรือไม่จริงเป็นไม่จริงเตตะวันท้าแบบอกใหญ่อกใหญ่ใช่ใหญ่มากวันวันเล่นแต่อกไงกินไก่ด้วยกินไก่ใช่มันล่าสุดเหมือนแบบมีคลิปมีคลิปคลิปที่เราถ่ายที่เราถ่ายที่เราถ่ายล่าสุดอะเราไล์สดแล้วแพนกล้องไปพอดีนี่จะถ่ายเหรอถ่าย อพักกเตอะะไรนะการกับเตการกับเตยังไงอันนี้เขาได้มาออกกันพูดอะไรกันบ้างหรือยังยังนะครับแล้วผมต้องพูดเหรอจริงเหตุการณ์วันนั้ไม่มีอะไรครับคือคือก็คือพวกเราก็อยู่อยู่กันในห้องแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วก็พอดีเขาเรียกว่าไงผมมาเล่นเกมกันอยู่แล้วก็อยู่ก็เขาพูดขึ้นมาว่าเอ๊ะอะไรเขาพูดว่า้องงหมครับเดี๋ยวกล้องเห็นหรือเปล่าเดย เราอ๋อไม่เห็นใช่ไหมผมว่าอ้าวมาดิเราเล่นเกมอยู่บ่อ้าวเกมใช่ตกใจไหมตกใจที่เห็นแต่ไม่ได้ไม่ได้ตกใจอะไรมากมายเแต่ว่าจริงๆคือคือสนิทกันแล้วก็อยู่กันอย่างนั้นอยู่แล้วครับไม่ได้มีแบบไม่ได้มีแบบเอ่อฟีลแบบที่ทุกคนแบบพิมพ์กันอะไรอย่างเงี้ยครับก็ทุกคนตกใจไหมว่าเราหันไปตกใจกว่านี่ใช่ครับ มนไปช็อตฟิลตัวเองช็อตฟิลเขาตัวที่ทุกคนจริงๆก็กก็็อจริงๆก็นั่นแหละก็ไม่มีใครผิดครับทุกคนเหมือนแบบก็สนสุกเขาเรียกว่าเล่นเกมเอนจอยกันอยู่อะไรอย่างนี้ครับปกติหลังก็มันเป็นฟิลมดีเลยใชนะหลังก็แบบไม่ปกติก็คือเล่นกันปกติคือด้วยความสนิทกันด้วยความอะไรอย่างนี้คือเล่นกันอยู่แล้วใช่หรือจะให้ทำกับเออให้ดูเรานี่เอานี่ดูใจเย็นนะใช่ใช่ใช่คอมเมนต์ในแฟนกลับที่เขียนมาแล้ว ก็มีมีคนทั้งเข้าใจไม่เข้าใจแหละเป็นปกติครับผมก็คือมันเหมือนเหมือนรูปหนึ่งรูปเราสามารถตีความได้แบบเป็นร้านร้านแบบอยู่แล้วครับแล้วแต่ใครจะแบบอยากจะแบบตีความยังไงได้แล้วแต่เลยใช่เล่นเกมหรอเล่นเกมกันอยู่ครับเล่นแล้วก็แบบไม่ใช่ไม่เล่นกันจริงจริงเล่นกันอยู่3ามคนแต่ว่าอันธ์อ่ะคือคือเหมือนแบบเข้ามาแบบคือตอนแรกรีฟเขาไว้อยู่ที่ห้องแล้วเขาก็แบบชวนเข้ามาเล่นที่ห้องด้วยนี่ครับเขาเพิ่มมีอะไรเนาะไม่มีอะไรเลยใช่ถ้าเราต้องระวัง อะไรนะครับระวังนะหออไหมเราได้ไปเลยใช่จริงๆต้องตัวเองคือนิวก็มีความผิดด้วยเหมือนเดียว,วตัวเองไม่ได้ระวังเหมือนเดียวเขาเรียกว,ว่าอะไรเวลาไลฟ์ไปเลยอย่างนี้คือมันระวังคือต้องเดี๋ยวเดี๋ยวแบบเห็นอะไรอย่าง,ง,งเ,เ,แบบเางี้ยใช่<ๆ>ใช่ใช่ก็ต้องระวังครับ แวอีกทีพี่ข่านแนอนอนสองดูดอแล้ว,ลวยวั่นาะโอเคแล้วก็มีนาหนึ่งอี่งแถ่งะโอเคค่ะ